มันแหรงฝนตกบ้านเลยเขาตกบ้านเราไม่ตกพอถึงน้ำหลากมันก็ท่วมเมื่อก่อนนี้ประลองนี่จะตกปนชาวบ้านนี่จะอดข้าวรู้สึกท้อท้อมากไม่ทราบว่าจะจะทำยังไงนะครับ ปกติแล้วเขาไม่สามารถจะทำนาได้เลยในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ขาดนเนี่ยังตกบ้านเขาาอไนิจตองนนี่มันเป็นใจคุยเราก็สู้จะสู้ไม่ไหวเลยเราเอาเอมันื่นีจะสิ้าัวใหู้ที่มีะกี่หมืนวันผ่านพ้นจนวัน ราตรีที่อดทนและค้นคว้าเงื่อล้านหยดรถลงดินจนชินชากว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟังพราะพ่อรู้พ่อจึงอยากให้ลูกรู้ร ทสร้งความหวังให้ลูกมองทุกสิ่งอย่างจริงจังดังที่พ่อเคยทำประจังมาเพราพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อนทำพอส ำจึงลำคาเป็นเสื้อผ้าอาหารบ้านและยาเป็นคุณค่าคุณธรรมประจักใจลูกจะทำ ทำตามคำของพ่อทำต่อไปสร้างเมืองไทยให้เป็นบานมีแรจะบอกในหลวงว่าในรักในหลวงมากชีวิตของพวกเราทุกคนถ้าไม่ใช่ว่าใหนหลวงก็คงจะไม่มีวันดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้อย่างผมเป็นมเมลงนอย่างเงี้ยม่อบาทเม่จะันจันทรว่าก่างว่าต่างันต่อไปไม่เป็นไรเราทำงานผมเลื่อยไปแล้วผมก็หายเพราะนั้น ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะทิ้งมันท่านได้อ่านของเราแล้วพ่อหลวงไม่อ่านของหนูแล้วแม่พระองค์อยู่กับเราอยู่กับเราทุกวันเรามีที่ปรด้าองค์หนึ่งที่ไม่สามารถสูญเสียได้อีกขอบลงตรงกพระเจริญพระเจ้า สิเป็นวันที่คุณเห็นภูมใจที่สุดไนพไปเจ้าอยู่หัวถ้าสดเสด็จมาที่นี่คุณเห็นไม่มีโอกาสรับฟังพระราชดมรัสฝักดูแลดิกๆชาวเขาด้วยพงท่านนั้นโูไกลให้เด็กเราเน,นี้ได้มีการเรียนการสอนได้ให้เขาได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เมื่อไม่มีใครไม่มีอะไรก็ยังมีพอ,องค์ท่านจะว่าองค์ท่าน เป็นแบบอยา่างเป็นกำลังใจนักเรียนมีที่ใหญ่ครูเรียนจะไปเที่ยงขอให้ครูครูไม่เจ๊ลูกจะทำทุกคา been by. ในวันแรกที่มาทำงานอาสาสมัครมาจากชีวิตที่กรุงเทพก็คือการสอนของโรงเรียนซึ่งมีทุกอย่างก็พร้อแต่มาเมื่อที่ดอยแอยงขางมาอยู่กับเผ่ามูสยางวันแรกที่มาถึงเนี่ไม่มีนักเกียดเลยเป็นในความรู้สึกแบบจ,จะร้องไห้เราตัดสินใจถูกไหมเราทำอะไรอยู่รู้สึ่ว่า,วายอยากกลับบ้าน ในวันที่41เป็นวันที่เขาเห็นผมใจที่สุด็นพระเจ้าอ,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 อยู่หัวที่เสด็จมาที่นี่เขาเห็นได้มีโอกาสรับฟังพระราชดำรัสฝากดูแลอิกิชาวเขาด้วยผมท่ทนนิมรูดก,กัย